อยากดี คำว่าอยากมีทั้งอยากดีและไม่ดี ในคำว่าอยากมาจากคำว่าตัณหา ตัณหาซึ่งมีความหมายว่าอยาก ดังนั้นเมื่ออยากก็มีทั้งอยากดีและไม่ดี แต่คำว่าดีและไม่ดีเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมตามชั้นภูมินั้นๆ ความอยากจึงมีความอยากที่หยาบที่สุดจน มีความอยากที่เบาบางและเป็นความอยากที่ไม่เป็นอันตรายแก่ผู้ใด ดังนั้นในความอยากนี้ก็จะทำให้มีภาวะของจิตใจที่ยังต้องมีภพใหม่ ในคำว่าโปโนภวิกาตัณหา คือตัณหาทำให้มีภพใหม่ แต่ภพภูมิใหม่จะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับว่าตัณหาหรือความอยากที่เป็นความอยากที่ต่ำและต่ำมาก ซึ่งจะไม่เป็นประโยชน์แก่ผู้ใดมีแต่อยากที่จะเบียดเบียนหรือทำอันตรายแก่คนและสัตว์ทั้งหลาย หรือความอยากที่เป็นความอยากดี ในความอยากดีถึงแม้ว่าจะเป็นความอยาก แต่เป็นความอยากที่จะนำไปสู่ความดีได้ มันต่างกับความอยากที่เป็นความอยากเลวอยากไม่ดี ซึ่งจะพัฒนาไม่ได้ก็จะทำให้ภพภูมินั้นตกต่ำยิ่งขึ้น เมื่อภพภูมินั้นตกต่ำและตกต่ำมากยิ่งขึ้นนั้น ก็จะทำให้การพัฒนาจิตใจนั้นเป็นไปได้ยาก ส่วนความอยากดีก็จะมีการเริ่มต้นทำในสิ่งที่ดี ขึ้นชื่อว่าความอยากก็จะทำให้มีภพใหม่อยู่ล่ำไป แต่ภพใหม่ที่มีก็จะเป็นภพใหม่ที่ดีละเอียดและประณีตยิ่ง และยิ่งขึ้นไปตามลำดับ ดังนั้นผู้ที่หมดความอยากจริงๆ ก็คือพระอรหันต์ แม้แต่พระอนาคามีก็ยังมีความอยากในภพคือรูปภพอรูปภพ อันได้แก่รูปฌานอรูปฌาน ซึ่งเป็นภูมิธรรมของท่านในขณะนั้น ทำให้ท่านต้องมีภพใหม่เหมือนกัน เมื่อสิ้นคือสิ้นชีวิตไปก็จะไปมีภพใหม่ แต่เป็นภพที่ มีความสะอาดหมดจดดีจากเรื่องกามทั้งหลาย เพราะละในส่วนที่เป็นกามได้หมด เหลือแต่มีความอยากที่อยากในภพภูมิที่เป็นรูปภพอรูปภพ และก็จะนิพพานในภพนั้นๆไป ดังนั้นเมื่อมีภาวะที่เรียกว่าความอยาก เมื่อเป็นความอยากก็ต้องเป็นความอยากที่ดี ซึ่งจะเป็นโอกาสในพัฒนาจิตใจให้ดียิ่งขึ้นไปได้ ความอยากดีถึงอย่างไรนี้ก็ต้องมีการเวียนว่ายตายเกิด มีแต่พระอรหันต์ที่ไม่เกิด เมื่อยังมีความอยากก็ต้องมีความเกิด นั่นหมายความว่ายังต้องอยู่ในภาวะที่เรียกว่าเป็นโลกียธรรม โลกียธรรมนั้นคือการเวียนว่ายตายเกิด เมื่อยังมีตัณหาก็ต้องเวียนว่ายตายเกิด แต่การเกิดของผู้ที่มีตัณหา ที่เป็นตัณหาที่ใฝ่ดีพยายามที่จะทำความดีและมีความดีต่อเนื่องกันไปถึงแม้ว่าจะขาดตอนไปบ้างแต่ก็จะกลับทำต่อทำความดีงามให้มีต่อไปได้ดังนั้นเนี่ยการเกิดในภพใหม่จึงเป็นภพที่ดีเป็นส่วนใหญ่ซึ่งการเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้ขึ้นชื่อว่ายังมีตัณหาก็ต้องเป็นไปทั้งผู้ที่มีความอยากเลวหรือความอยากดีแต่การเกิดมีในภพใหม่อยากเลวก็เกิดในภพที่เลวอยากดีก็เกิดในภพที่ดีและเป็นภาวะที่พัฒนาต่อไปได้ดังนั้นผู้ที่พัฒนาคุณภาพชีวิตจิตใจควรมีใจที่ฝักใฝ่ในความดีอยากที่จะทำความดีเก็บความดีสะสมความดีแม้แต่เล็กน้อยขึ้นไปซึ่งจะต่อยอดและเป็นไปได้เมื่อสุคติโลกสวรรค์ซึ่งเป็นสำนวนโวหารในการแสดงซึ่งก็คือความสุขสงบดีแบบเป็นโลกียธรรมเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็สามารถพัฒนาให้ถึงโลกุตตรธรรมในเบื้องต้นได้เพราะด้วยความใฝ่รู้ที่จะอยู่เหนือโลกธรรมหรือโลกียธรรมอันนี้ดังนั้นแล้วความตั้งใจดีก็คือความอยากที่จะทำความดีจากการที่ตนนั้นใฝ่รู้ใฝ่หาความดีจนรู้จนเข้าใจแล้วก็จะทำความดีได้ยังเหมาะสมตามฐานะของตนดังนั้นแล้วความอยากดีซึ่งในบางทีดูเหมือนว่าไม่ดีแต่แท้ที่จริงความอยากดีทำให้บุคคลที่มีความอยากดีนั้นสามารถพัฒนาจิตจนถึงในระดับที่เรียกว่าทำดีได้โดยไม่ต้องอยากแต่ก่อนที่จะถึงในจุดนี้ก็ต้องมีความอยากดีแล้วทำดีคือทำดีหมายความว่าคิดดีทำดีพูดดีพร้อมจนถึงในระดับที่ไม่ต้องมีความอยากก็ทำความดีได้นั่นหมายความว่าไม่ต้องมีแรงจูงใจจากความดีเป็นตัวเหนี่ยวนำไปทำเพราะเป็นความดีที่หมดจากอาสวะกิเลสเป็นความดีที่เสถียรและเป็นอมตะธรรมนั่นเองดังนั้นเริ่มต้นดีเริ่มต้นถูกอยู่ในแนวทางอยู่ในครรลองที่ถูกต้องอยู่ในมรรคาคือข้อปฏิบัติในศาสนานี้ก็จะถึงจุดที่เรียกว่าเป็นผู้ที่ตัดความอยากอย่างสิ้นเชิงซึ่งจะทำให้ไม่มีภพใหม่อีกต่อไปก็มีความดังที่ได้บรรยายมาด้วยประการฉะนี้